ครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ คลิปนี้ผมก็จะพามาทำ คือจะมาทำให้ดูว่ารอบ ของเครื่องโซนิกนะครับสำหรับสามกล่องเนี่ยเดี๋ยวจะ ขึ้นรอบของกล่อง ซี บี อาร์ นะครับว่าตัดอยู่ที่เท่าไหร่เป็นอยู่ในโครง ซี บี อาร์ ตัวนู้นก็คือ ซี บี อาร์ ตัวนู้นเป็นวัดรอบไฟฟ้านะครับมันค่อนข้างที่จะเสถียรกว่าตัวนี้มากตัวนี้เป็นวัดรอบจีนนะครับขึ้นช้าแล้วก็ ตัวตัวเลขนี่ แทบจะหลอกตานะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ ก็ผมต่อเข้าที่พันเซอร์นะครับแล้วก็ไฟกาวก็อยู่กับแบตเดี๋ยวจะลองกับสามกล่องเนี่ยสามกล่องเนี่ยเป็น กล่องส้ม เค จี เอช นะครับเก้าสิบ โซนิกตัวเก่า กล่องโซนิกตัวเก่า เค จี เอช เก้าสิบ แล้วก็กล่องเดิม ซี บี อาร์ นะครับเดี๋ยวจะ test กล่องเดิมก่อน ก็เดี๋ยวเสียบเข้าไปเลยนะเนี่ยกล่องเดิมนะ รถสตาร์ทมือนะครับแต่ว่าแบตหมด ก็เป็นสตาร์ทเท้าแล้วกันก็จะเดินไปเดินมานะครับตอนแรกตั้งใจจะเอา GoPro ถ่ายแล้วแต่ GoPro มันมองไม่เห็นมันไม่เห็นวัดรอบนะครับ ก็ตัดเท่าๆกล่อง ซี บี อาร์ นะครับ ก็เดี๋ยวดูกล่อง ซี บี อาร์ ก่อน มาผมมันมาเดินเล่น ก็ จะติดๆขัดๆหน่อยนะครับเพราะว่าทำคนเดียวไม่อยากตัดต่อนะครับเดี๋ยวว่า มันเดี๋ยวว่าเปลี่ยนอันนู้นอันนี้ไม่จริงนะครับก็เลยจะทำให้ให้ดูจริงๆ ก็เนี่ยนะครับ เค พี พี น่าจะตัดเท่ากันกับของโซนิกนะครับ ก็หมื่นสองนะครับประมาณหมื่นสอง ต่อมากล่องส้มนะครับตัวสุดท้ายแล้ว รถมีคาบูด้วยนะครับเป็นคาบูเคกลมไล่อยู่ที่ร้อยแปดสาม สามแปดหรือสี่สิบนี่แหละ ทำไมติดยากจัง ลืมเปิดกุญแจครับโทษที ติดติดขัดขัดหน่อยนะครับ โทษขออภัยด้วย วัดรอบน่าจะไปได้แค่หมื่นสามนะครับ ก็ วัดรอบตัวนี้คือ ยังไงดีล่ะ มันเป็นของจีนนะครับ ก็รอบจะขึ้นช้า แต่ว่าเมื่อกี้มันเดินได้ลึกกว่า อย่างน้อยอ่ะถ้าใส่ไปในรอบรอบมาอยู่แล้ว ไม่ต่ำกว่าห้าร้อยรอบนะครับ ปกติตัดหมื่นสองก็จะตัดอยู่หมื่นสองห้าร้อย แต่มันมันลงได้ลึกกว่านั้นครับ เพราะว่าเครื่องมันน่าจะไม่มีกำลัง แต่ถ้าให้พูดถึงเรื่องไฟนะ กล่องส้มสู้กล่องสองตัวนี้ไม่ได้เรื่องไฟ ผมกล้าพูดอยู่ว่าลอง test กับเครื่อง ซี บี อาร์ คันนั้นนะ แล้ววิ่งดูคือช่วงต้นพวกเนี้ยจะกล่อง ซี บี อาร์ นี่ไม่พูดถึงแต่ถ้าใส่เครื่อง ซี บี อาร์ นะ ตัวนี้เนี่ยต้นจะดีกว่านะครับ ก็คือไฟการต่อเกียร์เนี่ยต่อเนื่องมาก แต่ใส่เข้าไปกับเครื่อง ซี บี อาร์ เกิดอาการรอรอบครับกล่องส้ม แต่ถ้าช่วงปลายเนี่ยจะไหลได้ลึกกว่า แต่ก็อย่างว่าแหละเป็นกล่องโซนิกมันไฟมันไม่ดีเท่า ซี บี อาร์ นะครับ กล่อง ซี บี อาร์ ไฟดีกว่ามากนะครับ ใครว่ากล่อง ซี บี อาร์ ไฟไม่ดีเนี่ยเถียงขัดใจนะครับ ก็เดี๋ยวดีไม่ดียังไงเดี๋ยวผม test อี แปดห้า แล้วก็ รอเดี๋ยวจะมาพูดให้ฟังอีกทีนึงว่าควรจะใส่กล่องไหน สำหรับตัวนี้นะที่วิ่ง test เมื่อวานเนี่ย คือถ้าไม่ขึ้นสเตอร์เนี่ยวิ่งถ้าขึ้นสเตอร์ปุ๊บเนี่ยจะวิ่งดีกว่ากว่ากว่ากล่องเดิมนะครับ เพราะว่ารอบมันมาแล้วจะอาศัยรอบเอา ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ